ไม่กล้าออกเลยเหรอ <laughs> เห็นไหมคะ แม่บอกแล้ว อย่าไว้ใจหมา หึ เห็นหมามันกระเดินกระง่องกระแง่งงี้เหอะ ที่มันไม่กล้ากัดหนูสองตัว เพราะอะไรรู้เปล่า หึ เพราะแม่ให้อาหารหมาไง มันเลยไม่ให้ มันเลยไม่กัด เห็นไหมหมามัน แมวมันหลุดมา แมวหลุดมันกัดกันใหญ่เลยอะ ถ้าแม่ไม่ออกไปช่วยนะทำยังไงอะ เข้าใจไหมคะ หึ นะ หนูต้องเข้าใจนะคะ นะ มันอันตราย เข้าใจไหมคะ ข้างนอกอะ ดีนะ ที่ลักกี้กับมิกกี้อะ อยู่ใกล้แม่ แมวมันหลุดออกมาเห็นไหมคะ หมามันฟัดเลยอะ แม่เสียวจะตายสงสารหมา สงสารแมว เห็นไหมคะ แมว แมวที่มันหลุดออกมา อืม ลักกี้กับมิกกี้เลยนั่งทื่ออยู่เลย ไม่กล้าออกเลยเห็นไหมคะ บทมันร้ายมันฟัดเลยอะ แมวไม่ตายก็โชคดีไป ถ้าแมวตายตายเลยอะ เจ้าของเขาจะเป็นยังไง เขาร้องห่มร้องไห้แน่เลย ถือว่าแม่โชคดีนะที่แม่ออกมาเร็วเนี่ย ออกมาเห็นแมวเนี่ย หืม Lucky Mickey ก็ต้องฉลาดเข้าใจเปล่า ไม่เอาอยู่ อยู่ใกล้ๆแม่หมาไม่ได้เลย หมาเป็นตัวอันตรายเลย เข้าใจไหมคะ อยู่ใกล้ๆแม่ นะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ หืม หูบินเลยนะ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว หืม มิกกี้ด้วยนะ หืม เข้าใจไหมคะมิกกี้ มิกกี้ต้องเข้าใจนะ เข้าใจไหม หมามันกัด กัดน่ากลัวด้วย เห็นไหม อยู่ตรงเนี้ยนะ เข้าใจปะคะ นะ เห็นไหมแมวมันหลุดออกมา หมามันวิ่งฟัดเลย อยู่ตรงเนี้ยนะ ไม่ต้องไปไหนอ่ะ เออ หนูต้องเข้าใจนะ ไม่เอาไม่ออกไปนะ เข้าใจไหมคะ หมาอันตรายลูก ลักกี้ก็เข้าใจนะ ไม่ใช่ไม่เข้าใจ มันอันตรายลูก เป็นห่วงอะเป็นห่วงเพื่อนเหรอ แม่ช่วยไม่ทันแล้วลูก อืม เพื่อนมันหลุดออกมา แล้วเดินกระง่องกระแง้งด้วยเพื่อนอะ ถ้าแม่ไม่เห็นนะตาย หมาฟัดตายแน่เลย ไม่ต้องเป็นห่วงเขาแล้วแม่เอาเข้าบ้านแล้ว เข้าใจไหมคะ อืมเอาเข้าบ้านแล้วลูก ไม่ได้เลยอะ หมามันอันตรายถึงหมาแก่มันก็มีแรงฟัดได้เราตัวเล็ก เข้าใจไหมคะ อืม ไม่ออกไป ดูลักกี้เนี่ยลักกี้มัน เจียมตัวมันเรียบร้อยเลยอะ ใช่ปะคะลักกี้ หืม ใช่ไหมคะ เนอะ